เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ ล่อปลาติดเบ็ด แผนเด็ดรัสเซีย ยูเครนยังไหวตัวทัน มีแต่สื่อเสี้ยมติดกับดักเพียบ หลังจากที่รัสเซียสั่งถอนทหารออกจากเมืองเคอร์ซอนทางภาคใต้ของยูเครนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ เก้า พฤศจิกายน ซึ่งทางฝ่ายเคียฟเองเนี่ยบอกว่ามีความคลางแคลงใจในเรื่องนี้ และในนั้นก็รวมถึงประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้ค่ะ ที่ออกมาเตือนว่ายูเครนจำเป็นต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม ถ้าฝั่งในส่วนของผู้นำสหรัฐค่ะ กลับเชื่อว่ามอสโกกำลังเจอปัญหาต่างๆในสงครามอย่างหนัก ทั้งนี้ค่ะก่อนหน้านั้นเซอร์เก ซอยกู รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียได้พูดคุยระหว่างประชุมร่วมกับเซอร์เก ซูโรวิคิน ผู้บัญชาการทหารของรัสเซียในยูเครน แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ค่ะ ผู้บัญชาการรายนี้เสนอการตัดสินใจที่ยากลำบากในการถอนกำลังออกจากเคอร์ซอน แล้วก็จัดตั้งแนวป้องกันริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดนีโปร โดยพูดว่า เริ่มถอนทหารออกมาแล้ว แล้วล่าสุดค่ะ ดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Blockdit ค่ะ แล้วก็พูดถึงประเด็นนี้บอกว่ารัสเซียประกาศถอนทัพออกจากเคอร์ซอน พร้อมกับตีหน้าเศร้าเล่าปัญหาต่างๆว่าจำเป็นจะต้องถอย แต่เชื่อว่ายูเครนเนี่ยไม่ได้หลงกลอีกต่อไปแล้ว กองทัพยูเครนเชื่อว่าเป็นกับดัก เพราะว่าที่แล้วมาเนี่ยรัสเซียก็เคยบอกว่าจะขอถอนทัพ แต่พอกองทัพยูเครนบุกเข้าไปจะยึดพื้นที่กลับถูกสังหารเป็นจำนวนมาก ปะทะกันที่เคอร์ซอนเมื่อเดือนตุลาคมทหารยูเครนเสียชีวิตไปไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ และที่บาดเจ็บอีกจำนวนมาก ยูเครนต้องขอเลือดจาก อี ยู มาเป็นการด่วน คราวนี้พอรัสเซียบอกจะถอนทัพอีกแล้ว ฝั่งยูเครนก็เลยให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ยอมหลงกลเสียทีอีกแล้วเช่นกัน รัสเซียก็น่าจะจัดอีเวนต์ให้มันมีบรรยากาศเศร้าๆกว่านี้หน่อย ก่อนที่จะถอนเผื่อปลาจะติดเบ็ดอีกรอบ ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมจากการวิเคราะห์ของดร.ปฐมพงศ์นะคะ ก็ดูเหมือนว่ายูเครนเนี่ยนับว่าไหวตัวทันค่ะ เพราะว่าแม้แต่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์เซเลนสกี้ค่ะ ยังออกมากล่าวว่ายูเครนเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง หลังรัสเซียประกาศถอนกำลังออกจากเมืองเคอร์ซอน เขาพูดว่าศัตรูคงไม่มอบของขวัญให้เรา คงไม่ทำมันด้วยความปรารถนาดีหรอก เราจะคว้าชัยชนะทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวังอย่างมาก แต่กระนั้นค่ะสำนักข่าวหลายสำนักกลับมีพาดหัวข่าวที่อ้างอิงจากสื่อทางฝั่งตะวันตกค่ะ ไปในแนวที่ชี้ชัดว่ารัสเซียเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แล้วก็ยูเครนเป็นฝ่ายรุกซะอย่างนั้น อาทิเช่นรัสเซียสั่งถอนทหารออกจากเมืองเคอร์ซอนแล้ว หลังยูเครนรุกคืบหนัก หรือไปต่อไม่ไหว รัสเซียถอนทหารจากเคอร์ซอน หลังโดนกองกำลังยูเครนโอบล้อม แล้วก็มีรัสเซียถอย สั่งถอนทหารจากเคอร์ซอนแล้ว โดนทหารยูเครนบุกยึดพื้นที่ดุเดือด มีอีกอันนึงนะคะ รัสเซียสั่งถอยทิ้งเมืองเคอร์ซอน ยอมรับตัดสินใจยากที่ถอนทหาร แต่ถ้าสู้ในพื้นที่ต่อก็ไร้ประโยชน์
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับมี สอง แบบให้เลือกสรรนะครับสีเหลืองเบนี่ฮารุกะกลิ่นหอมรสหวานสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้นหนึ่งกล่องครับขนาดห้าร้อยกรัมในราคาเพียงแค่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อสองกิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันทีโทรเลยศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สามครับ